สวัสดีครับวัยรุ่นไลน์แมนพบกับผมจารย์พอนอนก่อนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ทาง บริษัทไลน์แมนได้มีการเปลี่ยนรูปแบบการจ่ายเงินนะครับ เป็นจำนวนเงินสุทธิ แล้วก็มีการหักภาษีนะที่จ่าย 3% นะครับ ตรงนี้รายได้ของเราไม่ได้ลดลงนะครับ แต่เราสามารถ นำไปออกใบทวิ 50 นะครับ ขอคืนภาษีได้ในปลายปีนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีการบวก
ค่าขนส่งพิเศษต่องานนะครับ
ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ในแผนที่นะครับ มันก็จะแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ไหนแล้วก็ในช่วงเวลาไหนนะครับ ที่มีการบวกรายได้ให้กับเรานะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับในการเพิ่มรายได้ของเราอีกส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะวิ่งงานให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ สัก 5-6 งานนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไปกดงานกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็ได้งานแรกแล้วนะครับ ร้าน หลานยาโมนะครับ ใกล้ๆนะครับผมอันนี้ก็งานตัดเครดิตนะครับ120 บาทนะครับผมได้รายรับ 47.71 บาทนะครับผมส่ง5โล1นะครับผม เดี๋ยวเราไปรับงานกันเลยครับ ขอบคุณครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ส่งงานตัวแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดหลังจบงานกันเลยนะครับ ก็งานนี้นะครับได้ค่าเที่ยวนะครับ 41.71 บาทนะครับ หักภาษี 3% นะครับ ก็จะเหลือ 46.18 บาทนะครับ ตัดเครดิตค่าอาหารจากกระเป๋าเครดิตของเรานะครับ 120 นะครับ แล้วก็ไปเก็บ ค่าธรรมเนียมการใช้แอปนะครับ หรือว่าค่าจัดส่งนะครับ จากลูกค้า 20 บาทนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆหลายคนสงสัยนะครับ ที่ว่าเข้าไปดูในประวัติรายการเครดิตนะครับ ที่ขึ้นว่าคืนเงินให้บริษัทนะครับ ตรงนี้ก็คือเงินค่าขนส่งที่ลูกค้าจ่ายให้กับเราเป็นเงินสดนะครับ เงินไม่ได้หายนะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับเพื่อนๆ งานนี้นะครับ ได้บวกค่าจัดส่งพิเศษนะครับ 3 บาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆก็จะโดนหักภาษีอันที่จ่าย 3% ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปหากดงานต่อไปเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่มีการบวกราคางานให้นะครับเนี่ยครับ จะมีขึ้นบวก 3 บาทนะครับ ในโซนที่ผมวิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยว รับงานนี้นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออุ้ยแซ่บนะครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับ ครับ
โรงเรียนเปิดไหมจ้า14เนี้ย
ตอนนี้ก็กำลังประชุมอยู่ครับ ว่าจะเปิดดีไหม
ยังเป็นอันตรายอยู่เนาะ
ครับ ตอนนี้ก็ส่งงานที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นงานที่ลูกค้าจ่ายเงินแล้วนะครับผม งานนี้ได้ค่าส่งทั้งหมด 37 บาทนะครับ จริงๆจะได้ 34 บาทครับ แต่ว่าบวกเงินในช่วงเวลาพิเศษนะครับ อีก 3 บาทก็รวมกันเป็น 37 บาทนะครับ หักภาษีแล้วนะครับ ก็จะเหลือ 35.89 บาทนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ได้งานที่3แล้วนะครับเพื่อนๆ งานนี้ก็ โคตรดีเลยครับ ส่งไม่ถึงโลนะครับ ได้รายรับ 37 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปรับอาหารกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบงานที่3แล้วนะครับ งานนี้เป็นงานที่เร็วมากนะครับ เพราะส่งไม่ถึงโลนะครับผม ก็อยากจะได้งานนี้สัก10งานนะครับ ครับ เดี๋ยวเราดูแผนที่งานแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังบวกอยู่นะครับ 3 บาทนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ 14 นาทีนะครับ ก็จะหมดช่วง เวลาทองนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ได้งานที่4แล้วนะครับผม เกือบหมดเวลาราคาบวกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรับอาหารกันเลยครับ ถึงร้านนะครับ ได้ของเลยนะครับ เร็วมาก ร้านนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ส่งงานที่ 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นงานสุดท้ายนะครับที่ ได้บวกค่าขนส่งพิเศษนะครับ ก็ที่ดอนหัวล่อชลบุรีนะครับ ก็จะมี บวกค่าขนส่งพิเศษตั้งแต่เวลา 11 โมงนะครับ ถึงเที่ยง 59 นะครับ เพื่อนๆก็ดูได้นะครับในที่เป็นแผนที่งานนะครับผมอาจจะกดอีกสักหนึ่งงานครับ แล้วก็จะ เข้าบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศเริ่มครึ้มๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปกดงานกันเลย เฮ้ย โอ้ย ได้แล้ว ครับ ตอนนี้ก็กดงานสุดท้ายงานที่ 5 ได้แล้วนะครับ งานนี้นะครับไม่มีบวกนะครับ ก็จะเหลือราคา 34 บาทนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปรับอาหารเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็กลับมาบ้านนะครับ ฝนกำลังไล่มาพอดีนะครับ ก็งานเมื่อกี้นะครับ งานสุดท้ายนะครับ ก็ได้ค่าส่ง 34 บาทนะครับผม ก็เป็นราคาเริ่มต้นสำหรับชลบุรีนะครับ หักภาษีแล้วก็จะเหลือ 32 บาทจุด89 สตางค์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ตั้งใจนะครับไปวิ่งงานให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ว่าการหักภาษีนะที่จ่าย 3% นะครับ เป็นยังไงนะครับได้ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องตกใจครับว่าหักภาษีแล้วรายได้จะลดลงไหมครับ จริงๆเราสามารถไปออกใบ T50 นะครับ ขอคืนภาษีได้ปลายปีนะครับ ก็เท่ากับรายได้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีการบวกค่าขนส่งพิเศษนะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับ ก็ที่ผมไปวิ่งก็คือโซนดอนหัวล่อนะครับ ก็จะมีการบวกค่าขนส่งพิเศษนะครับ ในช่วงเวลา 11 โมงถึง เที่ยง 59 นาทีนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็จะมีการหักภาษีณที่จ่าย 3% เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถือเป็นรายได้ของไรเดอร์นะครับ ในส่วนของการคืนเงินให้บริษัทนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆหลายคนนะครับ ตกใจว่าเฮ้ยหักอะไรอีกวะเนี่ย จริงๆไม่ใช่นะครับ มันคือเงินค่าขนส่งนะครับ ที่ลูกค้าจะจ่ายให้กับไรเดอร์นะครับ เป็นเงินสด เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจครับ มันไม่ได้หายไปไหนครับ เพียงแต่ว่ามันกลายเป็นเงินสดในกระเป๋าของเราเองนะครับ แล้วก็เงินค่าขนส่งที่ได้จากลูกค้านะครับ มีการหักเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้เต็มๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวเข้าบ้านก่อนนะครับ ฝนมาแล้วนะครับ ดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ